สวัสดีค่ะ อุ่มนะคะจาก Home Sweet Home บ้านนี้มีรักนะคะ วันนี้อุ่มพามาดูบ้านเดี่ยว สองชั้นนะคะ พื้นที่ ห้าสิบเก้าจุดแปด ตารางวานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ที่หมู่บ้าน The Centro นะคะ รัตนาธิเบศร์ ถ้ามาจากฝั่งตรงข้ามนะคะ มาจากถนนรัตนาธิเบศร์นะคะ ขับตรงมานะคะ หมู่บ้านจะอยู่ขวามือนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือร่มรื่นมาก แล้วก็ปูหญ้าไว้เรียบร้อย ดุ่มพามาดูข้างบ้านก่อนนะคะ บริเวณสวนข้างบ้านนะคะ กว้างมากเลยค่ะ สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่น ปิ้งย่างบาร์บีคิว หรือถ้าใครมีเด็ก เด็กก็สามารถวิ่งเล่นภายในบ้านได้เลยค่ะ พื้นที่หลังบ้านนะคะ ก็ กว้างอยู่นะคะ สามารถเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้า อเนกประสงค์ได้เลยค่ะ มีถังน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะที่จอดรถทำพื้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถจอดรถได้สองคันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านกันค่ะ บริเวณก่อนเข้าบ้านก็มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ พื้นที่นั่งเล่นก็ถือว่าเป็นพื้นที่กว้างเลย โดยระยะสายตาสามารถใส่ทีวีจอใหญ่ได้เลยนะคะ เพราะว่าระยะในการนั่งกับดูทีวีห่างกันเหมาะสมค่ะ รวมถึงมีหน้าต่างรอบบ้านบานใหญ่นะคะ ตรงนี้จะทำเป็นมุมทานอาหารก็ได้นะคะ มุมจัดเตรียมอาหารแพนทรีมุมนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเดินท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้เรียบร้อย รวมถึงตรงนี้เป็นห้องครัวค่ะ มีกระจกกั้นป้องกันกลิ่นเข้าบ้านด้วยนะคะ ทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ระบายอากาศได้ดี มีที่ดูดอากาศออกด้วย ชั้นหนึ่งนะคะ มีห้องน้ำที่มีบริเวณอาบน้ำได้ด้วยนะคะ ถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ข้างล่างก็สามารถอาบน้ำได้ตั้งแต่ข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ control ไฟเนาะ ตู้เก็บ control ทั้งหลาย แล้วก็ ด้านใต้บันไดนะคะ มีห้องเก็บของด้วย เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองมีหน้าต่าง ระบายอากาศ แล้วก็มีช่องแสงกว้างใหญ่นะคะ สามารถ ส่องแสงเข้ามาระหว่างทางเดินได้เลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ อุ่มชอบมากๆ อุ่มเคยเห็นบ้านตัวอย่างลูกค้านะคะ เขาตกแต่งเป็นหิ้งพระนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตู้เสื้อผ้าเสริมได้ ตู้เก็บของเสริมได้เช่นกันค่ะ ก่อนจะเข้าห้อง master bedroom นะคะ ห้อง master bedroom มีขนาดใหญ่มากค่ะ ก็คือครึ่งหน้าของบ้านนะคะ เป็นห้อง master ทั้งหมด ก็คือมุมนี้สามารถทำเป็นที่นอนได้นะคะ มีหน้าต่างสองด้านแสงเข้าถึง รวมถึงตรงนี้ค่ะ ห้อง master bedroom มีระเบียงออกหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ สามารถชมวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ หน้าห้องน้ำเราก็ทำเป็น walk-in closet ก็ได้เป็นมุมแต่งตัวนะคะรวมถึงมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปต่อห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กก็มีขนาดใหญ่เลยค่ะ ก็คือวางตู้วางเตียงวางโต๊ะทำงานอะไรได้ด้วยเช่นกันนะคะ ระหว่างห้องนอนเล็กสองห้องนะคะ มีห้องน้ำอยู่ตรงกลาง สามารถใช้ห้องน้ำในส่วนนี้ได้เลย มีโซนแยกแห้งเปียกเรียบร้อยนะคะ ห้องนี้ก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ ทั้งสองห้องนะคะ ก็คือมีหน้าต่างขนาดใหญ่ สามารถชมสวนได้ด้วยนะคะสำหรับฝั่งนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการชมบ้านในวันนี้ อุ่มแนะนำเลยค่ะ ใครที่มองหาบ้านย่านนี้อยู่ The Centro รัตนาธิเบศร์ตอบโจทย์เลยค่ะ เนื่องจากสะดวกสบายมากเลย เพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็จะถึง เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง สถานีบางพลูนะคะ และสามารถเชื่อมต่อไปที่ถนนราชพฤกษ์ ถนนกาญจนาภิเษกได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ อุ่มฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube ช่อง Home Sweet Home บ้านนี้มีรักของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนจากพวกเราเมื่อลงคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ